เป็นไง นี่ออกไป นี่นะครับ นี่ นกดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ไปหมดเลยเห็นไหม นี่ นี่นะครับ สวัสดีครับ ก็มาดูตัว Product ตัวใหม่นะครับ เป็นเลเซอร์ความเข้มข้นสูง Laser Blue นะครับ ไล่นกนะครับ ตัวนี้อ่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า Laser Blue ไล่นกเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของตัวเลเซอร์ความเข้มข้นสูงนี่นะครับ แสงมันจะเข้มข้นสูงมาก คุณจะเห็นเป็นเส้นนะครับ เห็นเป็นเส้น เดี๋ยวมาทดสอบดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ามาทดสอบดูกันนะครับ ตัวกล่องก็จะแถมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ใส่ในตัวนี้ อ่าเหมือนในนี้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ แล้วก็ หัวเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็มีเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านดูว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูความเลเซอร์ความเข้มข้นสูงครับ ว่าเราจะ จุดไม้ขีดไฟติดไหมนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เลเซอร์ความเข้มข้นสูง Blue Laser นะครับ สามพัน มิลลิวัตต์ สามหมื่น มิลลิวัตต์ เลเซอร์ไล่นกความเข้มข้นสูงนะครับ เราจะมาดูนกนะครับ ว่าเป็นไง นี่ออกไป นี่นะครับ นี่ นี่ ไล่นกนะครับ เลเซอร์ความเข้มข้นสูง ห้า สามหมื่น มิลลิวัตต์นะครับ เราจะมาไล่นกดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ย นี่ อืม เลเซอร์ความเข้มข้นสูงนะครับ นี่ นี่ความเข้มข้น แสงแรงนะครับ แรงมากนะครับ อืม นี่ นะครับ